ครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มารีวิวนะครับกล้องติดรถยนต์นะครับ Full HD Car DVR นะครับรุ่น T หกสองหก นะครับ ตัวนี้ สั่งซื้อจาก Lazada นะครับ ก็มาดูข้างในนะครับ กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูข้างนอกนะครับ ตัวนี้ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นการบอกนะครับคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้หมายความว่าหน้าจอกว้าง สาม นิ้วนะครับ หน้าจอใหญ่เลยนะครับ Full High Def นะครับ แล้วก็ตรงนี้ Wide Angle Lens นะครับ คือมุมมอง ด้านด้านหน้าหน้ากล้องนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา แล้วก็ Parking Parking Monitoring ตัวนี้น่าจะเป็นโหมดเกี่ยวกับการ จอดรถ ที่ คล้ายๆกับเวลาที่รถเราหยุดนะครับ มันก็จะมีโหมดนี้ในการดูแลรักษานะครับ อย่างเช่นกรณีจอดในห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Support สามสิบสอง จี นะครับ คือรองรับ Memory สูงสุดที่ สามสิบสอง จิก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด Motion Detecting นะครับ จับภาพเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ แล้วก็ Loop Video เป็นการบันทึกภาพแบบวนลูปนะครับ ก็จะมีโหมด G Sensor นะครับ ตัวนี้คือโหมดจับ การสั่นสะเทือนนะครับ กรณีที่ อย่างเช่นสมมุติเรา สมมุติรถประสบอุบัติเหตุหรืออะไรนะครับ โหมดนี้นะครับก็จะช่วยในการล็อกไฟล์ไว้นั่นเองนะครับ ก็คือจะไม่บันทึกต่อ ก็คือจะสามารถเปิดดูไฟล์ตรงนี้นะครับ คือจะทำการล็อกนะครับ จะแตกต่างกับโหมด Gyro Sensor นะครับ ที่มีอยู่ในโทรศัพท์มือถือนะครับ ทีนี้เราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค ข้างในก็จะมี นะครับเป็น กระดาษที่เขียนข้อความนะครับ เกี่ยวเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ เกี่ยวกับสเปค นะครับ บอกว่าอะไรบ้างมีภาพคมชัดขึ้นสะใจ สามารถตัดไฟแสงสะท้อนภาพไม่ฟุ้งนะครับ นี่น่าจะเป็นโหมดที่สามารถถ่ายตอนกลางคืนนั่นเองนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวคู่มือค่อยไปดูรายละเอียดข้างในนะครับ ก็จะมีตัวกล้องนะครับ ตัวกล้อง บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกนะครับ ครับนอกจากตัวกล้องแล้วนะครับ ก็ไปดูข้างใน ก็จะมีจุก นะครับ ตัวนี้สำหรับยึดกับกระจกนะครับ ด้านในรถ ก็จะมี นะครับ อะแดปเตอร์นะครับสำหรับพ่วง กับตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีสาย ยู เอส บี ให้หนึ่งเส้นนะครับสำหรับ กรณีเชื่อมสัญญาณเข้าสู่คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ก็จะมีคู่มือ นะครับหนึ่งเล่มเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค ไปดู เมนูนะครับในเครื่องกันว่ามีอะไรบ้างยังไงนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ทีนี้เราจะมาดู เกี่ยวกับ การใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ ใช้ นะครับ เป็น อะแดปเตอร์นะครับ เพื่อช่วยในการ สำรองกระแสไฟนะครับ ตอนนี้เราเสียบ memory นะครับขนาด สามสิบสอง จิกเข้าไปนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็สามารถที่จะทำการ ตั้งค่านะครับ ต่างๆได้ดังนี้นะครับ โอเค ปุ่มนี้นะครับเป็นการบันทึกวิดีโอนะครับลองกดดู ตัว ตัวนี้จะบันทึกนะครับ ทุกๆสามนาทีนะครับ แล้วก็จะบันทึกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าต้องการจะบันทึกภาพนิ่งก็แค่กดปุ่มนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำการบันทึกภาพนิ่ง นะครับ ถ้าต้องการกดถ่ายนะครับก็จะเป็น กดปุ่มวิดีโอนะครับหนึ่งครั้ง กดปุ่มวิดีโอไปหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นการถ่ายภาพนิ่งนะครับ โอเค ไปดูการตั้งค่าเมนูกันนะครับกดที่ ปุ่มตัว M นะครับด้านข้าง ก็จะขึ้นเมนูขึ้นมาตอนแรกก็จะเป็นความละเอียด FHD นะครับ Full High Def ที่ตั้งไว้นะครับ คุณภาพของภาพตัวนี้อยู่ที่แปดเมกนะครับ วิดีโอลูปก็คือถ่าย จะเป็นเวลาสามนาทีนะครับแล้วก็ตัดแล้วก็ถ่ายสามนาทีไปเรื่อยๆนะครับเป็นวนลูป สมดุลแสงขาวก็ไม่มีอะไรนะครับ การชดเชยแสง นะครับกดตรงนี้เลื่อนลงมานะครับจะมีปุ่มให้กด การตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับถ้าจะเลือกก็ติ๊ก ที่เครื่องหมาย ตรงนี้นะครับที่เป็นวิดีโอจะเป็นเป็นตัวติ๊กเลือกกับไม่เลือกนะครับ ลองลองตั้งค่าใหม่ทีนึง อ่าตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ ที่ก็จะบอกว่าที่จอด รถรปภนะครับ ก็คือโหมด โหมดโหมดนี้นะครับ โหมด Parking Parking Monitoring นะครับ ตัว P นะครับ ที่ว่าถ้าเกิดเราติ๊กเครื่องหมายถูกไปนะครับ ก็จะก็จะเป็นการเลือกโหมดนี้นะครับ ตัวต่อไปก็ ที่เซ็นเซอร์แรงโน้มถ่วงนะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่เป็นภาษาไทยนะครับ ตัวนี้จะเขียนว่าเซ็นเซอร์แรงโน้มถ่วงนะครับ ก็คือหมายถึงโหมดโหมด Gyro Sensor โหมด Gyro Sensor ตรงนี้นะครับ ครับ ตอนนี้จะสามารถตั้งได้ ด้วยกันอยู่ สี่ เมนูก็คือปิด นะครับ ก็คือไม่ใช้งาน จะมีเมนูปิด แล้วก็เลือกแบบสูง แล้วก็แบบใน แล้วก็แบบต่ำนะครับ อันนี้แปลเป็นภาษาไทย ผมไม่มั่นใจว่าใน น่าจะเป็นกลางๆหรือเปล่านะครับ นะตอนนี้ถูกตั้งไว้ที่ต่ำนะครับ ระดับต่ำครับมองเห็นไม่ชัดนะครับ ระดับต่ำ ถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรก็ตั้งไว้ที่ต่ำหรือจะเลือกตั้งเป็นปิดก็ได้นะครับ กรณีที่ ถนนหนทางขรุขระมัน จะเปิดทำการโหมดนี้นะครับ ได้ เขาเรียกว่ามันจะตรวจตรวจสอบเซ็นเซอร์ตรงนี้ จนบางทีก็ทำให้เรารำคาญได้ ก็ต้องปิดไว้ก็ได้นะครับ เลือกเป็นโหมดปิดครับข้างบนไม่เอา นะครับ แต่ตอนนี้เลือกเป็นโหมดต่ำไว้จะดีที่สุดนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกที่เครื่องหมาย ตรงนี้นะครับวิดีโอ เสียงปุ่มกดเพิ่มในตอนกลางคืน ตัวนี้โหมด WDR นะครับ ก็คือ ถ้าเป็นกล้องก็น่าจะเป็นโหมดเกี่ยวกับการชดเชยแสงนะครับ ในตอนกลางคืนนะครับโหมดนี้ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงอ่าตรงนี้ โหมด WDR นะครับ คือการ ชดเชยแสงในตอนกลางคืนนั่นเองนะครับ กรณีที่เราถ่ายกรณีที่เป็นภาพจับตอนกลางคืนนะครับ มันก็จะทำให้ภาพเนี่ยสว่างขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ก็จะดูเห็นรายละเอียดต่างๆมากขึ้นนะครับ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ เครื่องมือเบื้องต้นนะครับ ก็ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Lazada นะครับ ตอนนี้สนนราคาอยู่ที่ไม่น่าจะถึง หนึ่งพัน นะครับ น่าจะอยู่ที่หลักพันนะครับ ก็ตัวเครื่องหนักนะครับ น่าใช้ แล้วก็เดี๋ยวคุณภาพของภาพนะครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นในในโหมดคอมพิวเตอร์ดูอีกทีหนึ่งว่าได้ภาพความละเอียดสูงตามที่เขาพูดไว้หรือเปล่านะครับ กับรุ่นนี้นะครับ WDR Full HD นะครับ อันนี้ด้านหน้า WDR Full HD หนึ่งพันแปด หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ รุ่น ที หกสองศูนย์ ที หกสองหก ครับ